สวัสดีครับ วันนี้มีความคิดเห็นของชาวเกาหลีใต้ สนับสนุนไทยตอบแทนที่เคยช่วยรบในสงครามเกาหลี ไม่เชื่อเขมรเล่นละครฟ้องโลก กรณีพิพาทที่เขมรเป็นฝ่ายลุกลานไทยและเปิดฉากยิงไทยก่อนมาหลายวันโดยไม่เลือกเป้าหมาย ทั้งปั๊มน้ำมันร้านสะดวกซื้อโรงเรียนและโรงพยาบาล จนทำให้เกิดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินของพลเรือนและทหารไทย สื่อยักษ์ใหญ่ทุกสำนักของเกาหลีใต้ก็ได้เกาะติดสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดและวิเคราะห์ไปในทิศทางเดียวกันว่า เขมรเป็นฝ่ายลุกลานไทยและเปิดฉากยิงไทยก่อน ซึ่งไทยก็ได้ตอบโต้แบบได้สัดส่วน แต่ผลลัพธ์ทำให้กองทัพเขมรเสียหายหนักทั้งบุคลากรและยุทโธปกรณ์ด้านการทหาร สำหรับชาวเกาหลีใต้ที่ติดตามข่าวนี้ส่วนใหญ่จะมีความคิดเห็นสนับสนุนไทย เพราะเชื่อว่าเขมรเป็นฝ่ายผิดที่ลุกลานไทยและเปิดฉากยิงไทยก่อน และส่วนหนึ่งก็สำนึกที่ไทยเคยช่วยรบในสงครามเกาหลี อี พี นี้แอดมินจะพาไปฟังความคิดเห็นของชาวเกาหลีใต้ พวกเขาจะมีมุมมองกันอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังความคิดเห็นกันเลยครับ ความคิดเห็นของชาวเกาหลีใต้ท่านแรกครับ ในฐานะที่ฉันเกิดทันในช่วงสงครามเกาหลีไม่เคยลืมความช่วยเหลือของไทยในครั้งนั้น ความกล้าหาญและความเสียสละของทหารไทยเป็นสิ่งที่ฉันซาบซึ้งและจดจำมาโดยตลอด ขอส่งกำลังใจให้ทหารไทยที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ทุกท่าน ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าไทยตอบโต้เขมรเกินเหตุหรือไม่ที่ใช้เครื่องบินรบทิ้งระเบิดถล่มเขมร ตามหลักสากลก็เกินเหตุแต่ถ้าวิเคราะห์จากสถานการณ์จริงไทยก็ตอบโต้แบบได้สัดส่วน เพราะเขมรโจมตีไทยก่อนใส่พื้นที่ชุมชนและโรงพยาบาล ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ แนะนำเขมรให้ยอมแพ้และขอเจรจากับไทยเพราะถ้ายังดื้อดึงรบต่อไปต้องเสียหายหนักมากกว่านี้แน่นอน การทำสงครามต้องรู้จักประเมินตัวเองและคู่ต่อสู้ ยอมแพ้ตอนนี้อาจจะเสียหน้าแต่ถ้ารบต่อไปจะเสียทั้งหน้าชีวิตและทรัพย์สิน ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ปู่ฉันเล่าว่าประเทศไทยเคยส่งทหารและเสบียงมาช่วยพวกเราในช่วงสงครามเกาหลี ทั้งที่ในตอนนั้นไทยและเกาหลีใต้ก็ไม่ใช่เพื่อนหรือญาติกัน ในยามที่ไทยยากลำบากเช่นนี้ ฉันพร้อมจะยืนเคียงข้างไทยและหวังว่าคนเกาหลีจะคิดเหมือนฉัน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า คนเกาหลีใต้ส่วนใหญ่เพิกเฉยกับสิ่งที่ไทยเคยช่วยเหลือในอดีต เพราะประวัติศาสตร์สงครามเกาหลีสอนให้ชื่นชมประเทศมหาอำนาจเช่นสหรัฐอเมริกาเท่านั้น ถ้าไม่เคยไปพิพิธภัณฑ์สงครามเกาหลีก็จะไม่รู้ว่าไทยเคยช่วยรบอย่างห้าวหาญ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ข่าวว่าองค์การสหประชาชาติรับฟังแต่ไม่รับเรื่องที่เขมรฟ้อง เพราะคงรู้ว่าเขมรเป็นฝ่ายเริ่มก่อนแถมยังผิดหลักสากลจึงได้แต่รับฟังและบอกให้ไปคุยกับไทยเอาเอง งานนี้เขมรมีสองทางเลือกจะสู้ต่อก็เละหรือจะยอมแพ้ก็ขายหน้าเจ็บพอกัน ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เขมรทำตัวเป็นโจรก่อการร้ายโจมตีไทยไม่เลือกเป้าหมายทั้งพื้นที่ชุมชนโรงเรียนและโรงพยาบาล ซึ่งมันทำให้ไทยมีความชอบธรรมในการปฏิบัติการทางการทหารตอบโต้เขมร และถ้าเขมรไม่หยุดอาจจะลุกลามเข้าไปถึงพนมเปญ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ในฐานะคนเกาหลีใต้ที่มีปู่ย่าตายายรอดตายจากสงครามเกาหลีโดยได้รับการช่วยเหลือจากทหารขององค์การสหประชาชาติ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีทหารไทยด้วย ต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อคนไทยที่เสียชีวิตและบาดเจ็บในเหตุการณ์นี้ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ติดตามข่าวนี้ทั้งจากสื่อในและนอกประเทศก็วิเคราะห์ไปในทิศทางเดียวกันกับฉัน วันแรกของการเปิดฉากโจมตีกันพบว่าเขมรได้สั่งปิดโรงเรียนแต่ฝ่ายไทยยังให้เด็กไปโรงเรียนนั่นแสดงว่าเขมรเตรียมตัวจะโจมตีไทยมาก่อนแล้ว จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า กฎการปะทะตามหลักสากลต้องมีการแจ้งเตือนเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้พลเรือนได้รับผลกระทบ แต่เขมรก็ไม่แจ้งเตือนแถมยังยิงใส่พื้นที่ชุมชนโรงเรียนและโรงพยาบาลจนทำให้เด็กต้องเสียชีวิต เป็นการกระทำที่ไม่ต่างกับโจรเหมาะสมแล้วที่ไทยใช้เครื่องบินรบถล่ม ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ สถานการณ์ในตอนนี้ยังเป็นแค่การปะทะกันตามแนวชายแดนของทั้งสองฝ่าย แต่ถ้าลุกลามจนเป็นสงครามเต็มรูปแบบเขมรจะต้องชดใช้ค่าปฏิกรณ์สงครามด้วยในฐานะผู้แพ้ แต่ถ้ายอมแพ้ตอนนี้ยังเป็นแค่การปะทะก็จะเสียหายน้อยกว่า ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ฉันหวังว่าความขัดแย้งจะยุติลงโดยเร็วที่สุดเพราะจะได้ไม่มีใครต้องเสียชีวิตและบาดเจ็บอีก ดังนั้นการเจรจาเพื่อหาทางออกอย่างสันติเพื่อยุติความรุนแรงจึงเป็นทางออกที่ดีสำหรับเขมร เพราะถ้ารบต่อไปก็แพ้ไทยไม่มีทางชนะ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ สนับสนุนไทยอย่างเต็มที่เพราะไทยเคยช่วยเหลือประเทศของเราในช่วงสงครามเกาหลี รู้ว่าไทยต้องยากลำบากขนาดไหนกับการที่มีเขมรเป็นเพื่อนบ้าน ซึ่งมันคงไม่ต่างจากเกาหลีใต้ที่มีชายแดนติดกับเกาหลีเหนือ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ขอให้คนเกาหลีใต้ช่วยกันประณามเขมรที่ละเมิดหลักสากลโจมตีพลเรือน และฉันก็ไม่เห็นด้วยที่แรงงานเขมรในประเทศของเราออกมาประท้วงกล่าวหาว่าไทยเป็นฝ่ายเริ่ม ฟ้องชาวโลกว่าเขมรตกเป็นเหยื่อหลักฐานมันชัดเจนขนาดนี้ชาวโลกคงไม่โง่หรอกนะ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า คนเกาหลีใต้ที่ติดตามข่าวนี้ส่วนใหญ่ไม่มีใครเชื่อเขมร แต่ก็ห้ามไม่ให้แรงงานเขมรออกมาประท้วงไม่ได้ เพราะเกาหลีใต้เป็นประเทศเสรีประชาธิปไตยทุกคนมีสิทธิ์แสดงออก ส่วนใครจะเชื่อเขมรก็เชื่อไปแต่สำหรับฉันไม่เชื่อแน่นอน ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ในระดับประชาชนคนไทยกับคนเกาหลีอาจจะไม่สนิทกัน แต่เชื่อว่าความสัมพันธ์ของกองทัพทั้งสองประเทศมีมานานแล้ว เพราะทหารไทยเคยมาช่วยรบในสงครามเกาหลี ในฐานะคนเกาหลีใต้สนับสนุนปฏิบัติการทางการทหารของไทย ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ กองทัพไทยมีแบบแผนและเป็นสากลมากกว่ากองทัพเขมร ไม่ว่าจะเป็นยุทโธปกรณ์เทคโนโลยีระเบียบวินัยของทหารและที่สำคัญยึดมั่นในกติกาสากล ส่วนกองทัพเขมรเหมือนย้อนยุคไปในช่วงสงครามเกาหลี หยุดเถอะเขมรก่อนที่จะถูกไทยถล่มหนักไปมากกว่านี้ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ขอประณามการกระทำของกองทัพเขมรอย่างรุนแรงที่โจมตีพื้นที่ชุมชนและโรงพยาบาล เป็นการกระทำที่ป่าเถื่อนและไร้มนุษยธรรมที่ทั่วโลกยอมรับไม่ได้ ถ้าไทยมีทัศนคติเหมือนอิสราเอลคงถล่มเขมรหนักมากกว่านี้ ถือว่าเขมรยังโชคดีที่ไทยเลือกโจมตีเฉพาะพื้นที่ทางการทหาร ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ รบยังไงเขมรก็แพ้ไทยเพราะศักยภาพทางการทหารไทยเหนือกว่าเขมรหลายเท่า ก็อย่างที่เห็นในข่าวไทยมีเครื่องบินรบแต่เขมรไม่มีแถมระบบป้องกันภัยทางอากาศก็ไม่มีแล้วจะสู้ไทยได้อย่างไร สงครามสมัยใหม่ประเทศไหนครองน่านฟ้าได้ก็ชนะ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า สื่อยักษ์ใหญ่ของโลกหลายสำนักรายงานว่า มีทหารเขมรเสียชีวิตเป็นจำนวนมากในการโจมตีทางอากาศของกองทัพอากาศไทยโดย เอฟ สิบหก และกิฟเพน แถมฐานทัพและยุทโธปกรณ์ของเขมรก็พังพินาศเกือบหมด สู้ไปเขมรก็ตายเปล่า ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เขมรรบกับไทยก็เหมือนขับรถเก๋งวิ่งชนรถบรรทุกยังไงเขมรก็เละแน่นอน ยอมแพ้และรับเงื่อนไขของไทยตอนนี้ดีกว่าจะรบโดยไม่มีทางชนะ เศรษฐกิจประเทศก็ไม่ดีรายได้ก็ต่ำทำไมต้องโหยหาสงครามให้ประชาชนต้องเดือดร้อน ความคิดเห็นของชาวเกาหลีใต้ท่านสุดท้ายครับ ในฐานะคนเกาหลีใต้ขอขอบคุณไทยที่ช่วยเหลือประเทศของฉันในช่วงสงครามเกาหลี ข่าวว่าแรงงานเขมรที่ออกมาประท้วงในกรุงโซล ตอนนี้กระทรวงแรงงานกำลังจะขึ้นแบล็คลิสต์และผลักดันกลับประเทศ นี่เป็นแค่ความคิดเห็นบางส่วนของชาวเกาหลีใต้ ไม่ใช่ความคิดเห็นของชาวเกาหลีใต้ทั้งประเทศครับ